สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับแต่วันนี้ครับก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ
เริ่มต้นข่าวไซโค้งวันนี้ด้วยเกมช้าง เอฟเอ คัพรอบ 8 ทีมระหว่างจันทบุรี เอฟซี ทีมจากเมืองไทยลีกเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เพิ่งฉลองแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 10 ไปหมาดๆนะครับเกมนี้จันทบุรีส่งโกซุนกีลงคุมแดนกลางดวลทีมเก่าครับส่วนแดนหน้าฝากความหวังไว้ที่เตียโกชูลาป้าฝั่งบุรีรัมย์ rotation ผู้เล่นหลายตำแหน่งเลยครับแต่ยังส่งตัวหลักอย่างเคนเนตดูเก้าดิออนคูสโกรันเคาสิตลงประคองทีมครับพร้อมให้โอกาสดาวรุ่งวัย 18 ปีอย่างณัฐกรรัตนสุวรรณออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกในทีมชุดใหญ่นะครับบุรีรัมย์ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่คิดครับเพราะมีฝนเทลงมาจนส่งผลต่อสภาพสนามจนออสมาลอสต้องส่งกิเยเม่บิโซลี่ลงมาในครึ่งหลังและดาวยิงชาวแซมบ้าก็เป็นคนซัดประตูโทนพาบุรีรัมย์เฉือนจันทบุรีไปแบบหวุดหวิด 1-0 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในวันที่ 10 พฤษภาคมซึ่งก็จะเตะกันที่สนามราชบุรีสเตเดียมนะครับมาต่อกันด้วยเกมเมืองไทยลีกรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนัดแรกระหว่างลำปาง FC ทีมอันดับ 6 พบกับแพร่ยูไนเต็ดอันดับ 3 ของตารางนะครับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมล้านนาดาร์บี้ครับและผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยในซีซั่นปกติต่างฝ่ายต่างบุกไปชนะในบ้านด้วยกันทั้งคู่นะครับจึงเป็นเกมที่ทั้งสองทีมต่างหวังกุมชัยชนะเพื่อสร้างความได้เปรียบในเกมแรกครับฝั่งลำปางเจ้าบ้านเปลี่ยน4ตำแหน่งจากเกมที่พบกับพลังการนะครับแต่ในส่วนของแข้งตัวหลักยังลงสนามทั้งไทกะมัตสึนากะแล้วก็ไคโอโรดิเกสขณะที่แพร่ยูไนเต็ดเปลี่ยนถึง6ตำแหน่งจากนัดสุดท้ายครับกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดโดยใช้ทัตสึฮิเดะชิมิสุลงตัวจริงทำเกมรุกร่วมกับเวลลิงตันสมิธครับเกมนี้มี4ประตูเกิดขึ้นในครึ่งแรกทั้งหมดนะครับโดยลำปางได้2ประตูจากไทกะนาทีที่10แล้วก็23ขณะที่แพร่ไล่ตีเสมอจากทัตสึฮิเดะชิมิสุแล้วก็อาทิตย์พรหมขันทำให้คู่นี้จบลงด้วยผลเสมอ 2-2 ต้องไปวัดกันใหม่ในเกมที่2ที่ห้วยม้าในวันที่10พฤษภาคมนี้ครับแน่นอนว่าจุดแข็งของลำปางคือบอลโต้กลับตามสไตล์บุกทุบแทงนะครับโดยเฉพาะจอมทัพอย่างไทกะที่มีดีในเรื่องของความเร็วและลูกขยันซึ่ง2ประตูที่ได้ก็มาจากความสามารถของเจ้าตัวแหละครับโดยเฉพาะลูก2ที่วิ่งสอดลายเข้ามาล่อเป้ากับสุภวัฒน์ศรีโนชัยนายทวันแพร่เข้าไปแบบเฉียบขาดเลยนะครับแต่ปัญหาของพวกเขาก็คือเรื่องเกมรับนี่แหละครับที่ดูมีปัญหาโดยเฉพาะการสื่อสารที่ยังไม่เข้าขากันทำให้พวกเขามาเสียประตูแบบน่าเสียดายเหนือสิ่งอื่นใดครับเกมนี้ต้องบอกว่าสู้กันสนุกครับต่างฝ่ายต่างสู้และมีจังหวะได้ลุ้นหลายต่อหลายครั้งลำปางเองก็สู้ในรูปแบบของพวกเขาขณะที่แพร่เองก็สู้ด้วยจุดเด่นที่มีของพวกเขาแหละครับเพราะมีตั๋วเลื่อนชั้นเป็นจุดหมายบวกกับบรรยากาศที่สนามลำปางขึ้นชื่อว่าเจอกับทีมโซนเหนืออย่างแพร่ด้วยกันแล้วเนี่ยแฟนบอลตรึมอยู่แล้วครับเลยเป็นภาพที่สวยงามตามไปด้วยซึ่งเกมนัดที่2ที่ห้วยม้าครับแพร่เองก็หวังปิดจ็อบนี้ในบ้านเหมือนกันนะครับเพราะต้องยอมรับว่าการที่พวกเขาพลาดตั๋วเลื่อนชั้นอัตโนมัติส่งผลไม่น้อยกับความกดดันครับอย่างในเกมนี้ที่พวกเขาเกือบพลิกมานำจากจังหวะจุดโทษแต่เวลลิงตันซัดออกไปแบบน่าเสียดายครับซึ่งจากการที่ผมสัมผัสมานะครับแฟนแพร่เองก็หวังเห็นทีมเลื่อนชั้นมากๆเลยครับฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่โค้ชดาร์ตธงชัยรุ่งเรืองเลิศกุนซือของแพร่จะต้องทำให้เห็นให้ได้นะครับขณะที่เกมวันนี้ยังมีอีกคู่ครับที่สนามมหาสารคามครับมหาสารคาม SBT จะเจอกับพลังการในเวลา 18 นาฬิกาครับเกมนี้น่าจับตาสถานการณ์ของมหาสารคามครับว่าจะเป็นยังไงหลังก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวไม่สู้ดีภายในทีมครับก็หวังว่าจะไม่ส่งผลถึงเกมที่เจอกับพลังการในเย็นวันนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับเพลย์ออฟไทยลีกรอบนี้ไม่มี away goal ครับถ้าเกิดว่าทั้ง2เกมเนี่ยผลออกมาเสมอก็จะมีการต่อเวลาและยิงจุดโทษชี้ขาดเพื่อหาทีมเข้าชิงตั๋วเลื่อนชั้นใบสุดท้ายสู่ไทยลีกครับก็ต้องมาตามลุ้นกันแหละครับว่าใครจะตามชลบุรีและก็อยุธยายูไนเต็ดเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกต่อไปนะครับมาต่อกันที่ควันหลงงานฉลองแชมป์ไทยลีก 2 ของชลบุรี FC กันบ้างนะครับถือว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียวครับเพราะต้องยอมรับว่าบรรยากาศการแห่ถ้วยแชมป์ของชลบุรี FC หายไปนานมากๆครับครั้งล่าสุดก็ต้องเป็นคราวของแชมป์ FA คัพเมื่อปี 2010 ที่มีการแห่แชมป์ทั่วเมืองเลยครับและยิ่งเป็นแชมป์เมืองไทยลีกเนี่ยที่มีความหมายถึงการเลื่อนชั้นกลับไปเล่นไทยลีกวันนี้เลยได้เห็นคาราวานรถของแฟนบอลที่แห่ตามกันมาเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จรวมถึงบรรดาอดีตแข้งเก่าๆของชลบุรีก็ได้รับเกียรติมาร่วมงานนะครับมันก็เลยเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนงานคืนสู่เหย้ายังไงอย่างนั้นเลยแหละครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับนอกจากบรรยากาศที่แฟนบอลเข้ามาสนุกสนานกันแล้วบรรดานักฟุตบอลหลายต่อหลายคนและทีมงานสตาฟโค้ชก็ได้ขึ้นรถร่วมฉลองความสำเร็จนี้ด้วยมันเลยเกิดโมเมนต์สุดเหวี่ยงครับอย่างในเคสของธนาเศรษฐ์สุจริตที่ออกสเต็ปแดนไม่เกรงใจใครครับโอ้โหก่อนที่ช่วงเย็นจะมีมินิคอนเสิร์ตจากโจอี้ภูวสิทธิ์ที่มาขับกล่อมให้แฟนบอลชลบุรีได้สนุกสนานกันอีกนะครับรวมถึงในรายของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับที่เป็นเฮดโค้ชของทีมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าวเรื่องอนาคตในตำแหน่งกุนซือก็ตามนะครับและถึงแม้ว่าจะมีข่าวแบบนั้นออกมานะครับแต่โค้ชวังก็ยังมืออาชีพพอครับมาร่วมงานฉลองแชมป์กับชลบุรีมาร่วมเฮฮาสังสรรค์ในฐานะกุนซือของทีมก่อนจะแยกย้ายอำลากันไปนี่แหละครับความเป็นมืออาชีพความเป็นลูกผู้ชายที่ยังไว้ลายสำหรับโค้ชวังที่ต้องยอมรับนะครับว่าการเข้ามาของโค้ชวังมีส่วนทำให้สถานการณ์ของชลบุรีที่ดูป้อแป้ป้อแป้เนี่ยหลังจบเลกแรกกลับมาเป็นฉลามที่หิวกระหายจนสามารถปิดซีซั่นด้วยการเลื่อนชั้นในฐานะแชมป์ไทยลีกได้นะครับซึ่งอนาคตของโค้ชวังเองเนี่ยจริงๆตัวของโค้ชวังก็พอรู้มาสักพักใหญ่ๆแล้วละครับแต่เจ้าตัวก็เลือกเก็บไว้แล้วทำหน้าที่ของตัวเองในฤดูกาลนี้ให้เสร็จสิ้นและมาฉลองร่วมกันกับความสำเร็จของทีมก่อนที่จะแยกย้ายกันไปครับแต่ระดับโค้ชวังเนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่ามีฝีมือและประสบการณ์คงไม่ว่างงานนานหรอกครับเอาจริงๆครับยิ่งสังคมวงการฟุตบอลไทยเนี่ยมันแคบครับฉะนั้นรู้กันหมดแล้วครับว่าอะไรจะเป็นยังไงแต่อีกเรื่องครับที่ผมถือว่าเซอร์ไพรส์ไม่แพ้กันเลยครับก็คือทางด้านพี่ตี๋ สินทวีชัยก็เป็นอีกคนครับที่เตรียมอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้เรื่องนี้พี่ตี๋เป็นคนสะกิดบอกผมเองเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช็อกไม่น้อยเหมือนกันแต่ว่ากันด้วยเนื้องานครับการที่พี่ตี๋เข้ามาแน่นอนว่าส่วนหนึ่งคือการมาช่วยบริหารจัดการทีมให้กลับมาเป็นชลบุรีที่แท้จริงภายใต้เป้าหมายคือการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกให้ได้ในปีเดียวและแม้ว่าจะมีบางช่วงเวลาที่พี่ตี๋ต้องมาลงคุมทัพเองด้วยในซีซั่นนี้เนี่ยแต่เจ้าตัวก็ยังช่วยกันประคับประคองจนสามารถทำได้ตามแผนตามที่แฟนบอลต้องการได้สำเร็จนะครับการโบกมือลาของ2 key man ในซีซั่นนี้ของชลบุรีนะครับว่ากันตรงๆก็เป็นเรื่องของวิถีฟุตบอลแหละครับที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแต่ทุกคนเนี่ยก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยทั้ง2คนได้ฝากผลงานที่เป็นที่กล่าวขานของแฟนบอลชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้อวยพรทั้งโค้ชวังและก็พี่ตี๋โชคดีในเส้นทางหลังจากนี้ขณะที่ชลบุรีเองก็ต้องเดินหน้าเตรียมทีมครับหาโค้ชใหม่หาผู้จัดการทีมคนใหม่ ลุยต่อในไทยลีกซีซั่นหน้าแหละครับปิดท้ายกันที่เรื่องราวของแอนโธนี ฮัดสันนะครับนับตั้งแต่เขาตัดสินใจยื่นซองขาวลาออกจากบีจีปทุมยูไนเต็ดเขาก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพครับไม่ได้บินออกนอกประเทศทันทีเพราะเจ้าตัวยังมีความต้องการที่จะทำงานในเมืองไทยต่อไปนะครับแน่นอนว่าทีมที่ตกเป็นข่าวกับฮัดสันมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นการท่าเรือ FC นั่นแหละครับก็เพราะว่าโค้ชชาวอังกฤษเข้าไปชมเกมไทยลีกที่สนามแพสเตเดียมแมตช์ที่สิงห์เจ้าท่าดวลกับพีทีประจวบ FC เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานะครับมันก็เลยอดทำให้คนจับแพะชนแกะไม่ได้หรอกครับในเมื่อท่าเรือต้องการโค้ชใหม่ขณะที่ฮัดสันกำลังมองหางานใหม่เหมือนกัน timing มันก็เลยพอดีครับพอเหมาะพอเจาะกันเลยแต่ความจริงแล้วฮัดสันเนี่ยไม่ได้ถูกติดต่อให้มานั่งเป็นเฮดโค้ชของสิงห์เจ้าท่าแต่อย่างใดนะครับจากข้อมูลที่คิดไซโค้งได้รับมาครับแอนโทนี ฮัดสันนะครับเข้าไปพบกับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่บ้านพักและได้มีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการร่วมงานกันครับอย่างไรก็ตามนะครับคิดไซโค้งขอยืนยันเลยครับว่ามาดามแป้งไม่ได้คุยเรื่องตำแหน่งเฮดโค้ชการท่าเรือกับฮัดสันแม้แต่น้อยเลยครับไม่ได้มีการทาบทามให้มารับงานสโมสรเกิดขึ้นในวันนั้นแต่สิ่งที่มาดามแป้งยื่นข้อเสนอให้กับฮัดสันในวันนั้นคือตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคของทีมชาติไทยต่างหากละครับหลังจากที่มาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเข้ารับงานคุมทีมช้างศึกตำแหน่งผอ.เทคนิคของทีมชาติเนี่ยก็ว่างลงนะครับซึ่งมาดามแป้งต้องการให้คนที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์อย่างฮัดสันเข้ามานั่งตำแหน่งนี้เพื่อช่วยดูภาพใหญ่ของทีมชาติไทยอีกแรงโดยจะทำงานร่วมกับมาซาทาดะอิชิอินะครับเพราะฉะนั้นขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าข้อเสนอที่มาดามแป้งยื่นให้กับแอนโทนี ฮัดสันเนี่ยคือตำแหน่งผอ.เทคนิคทีมชาติไทยครับไม่ใช่เฮดโค้ชของการท่าเรือ FC นั่นก็เพราะว่าตำแหน่งนายใหญ่แห่งแพสเตเดียมมีเจ้าของจับจองไว้แล้วครับเขาก็คือมาโน่โพกิ้งที่รอเคลียร์สัญญากับกงอันฮานอยก่อนย้ายกลับมาไทยลีกอีกครั้งนะครับส่วนอนาคตของฮัดสันนั้นนะครับล่าสุดคิดไซโค้งได้รับข้อมูลยืนยันครับว่าเขาตอบรับการเป็นผู้อำนวยการเทคนิคทีมชาติไทยแล้วโดยจะเซ็นสัญญากันเป็นเวลา 2 ปีครับตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนการจัดการเอกสารอีกเล็กน้อยครับทุกอย่างก็จะเสร็จสมบูรณ์และรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับก็เท่ากับว่าฮัดสันจะได้ทำงานในเมืองไทยต่อไปสมใจอยากครับขณะที่ทีมชาติไทยก็จะได้บุคลากรมีฝีมือเข้ามาช่วยดูแลและยกระดับทีมให้ขึ้นไปเทียบเคียงกับบรรดาชาติชั้นนำของเอเชียอย่างที่ต้องการนะครับหากมองมุมนี้เนี่ยต้องบอกว่า win-win ทั้งคู่แหละครับแต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับผลงานของแอนโทนี ฮัดสันในบทบาทผอ.เทคนิคทีมช้างศึกแล้วล่ะครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนถ้าทำดีเขากับสมาคมก็จะได้รับเสียงชื่นชมแต่ถ้าทำได้ไม่ดีก็เตรียมรอรับคำวิจารณ์แรงๆจากแฟนบอลได้เลยครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับทีมชาติไทยยุคใหม่ที่มีฮัดสันกับอิชิอิผนึกกำลังกันมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและจับตามองจริงๆแหละครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาในวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคิดไซโค้งด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ